เดี๋ยวนับ1 2 3เราทุกคนยิ้มพร้อมกันนะ1 2 3
ชื่ออะไร
หนูนาค่ะ หนูนา Chanoksuda Wongvises
ลงตำแหน่งอะไร
ประธานนักเรียนค่ะ
ประธานเคยผ่านงานอะไรมาบ้าง
ก็เคยเป็นหัวหน้าห้องมา2 ปี 3 ปี 5 ปีเป็นทุกปี แล้วก็เคยเป็นผู้กำกับละครวิทย์เรื่องควอนตัมกับเอมีนเคยดูปะ
ไม่อะเราหลับ
แล้วเราก็เคยเป็นประธานสีฟ้าด้วย
แล้วชนะไหม
ได้ที่2
present ตัวเองหน่อย
เราเป็นคนหน้าตาดี เรามีความรับผิดชอบ เราสอบได้ที่1เราสอบได้ที่2เราสอบได้ที่6เราสอบได้ที่12เรารักโรงเรียนราชินีบน
ทำไมทุกคนต้องเลือกพรรคพิง
เพราะว่าประธานสวย เราทำงานโปร่งใสใส่ใจประชาชนเป็นคนทำงานการบ้านชอบดองมีของชอบแบ่งมีน้ำแกงไม่ซดมีมดชอบบี้มีเป๊ปซี่จะกินโคลามีแฟนต้าจะกินสไปซ์มีน้ำใสใจจริงเลือกพรรคพิงสิคะ ลงตำแหน่งอะไรอ่ะ
รองประธานนักเรียน
ชื่ออะไรน่ะ
พาว ภาพร ชบคุณ
ไปเจอกับประธานได้ยังไง
ตอนนั้นไปเดินซุปเปอร์มาร์เก็ตซื้อผงซักฟอกเข้าบ้าน เปิดห่อดูแล้วเจอในนั้นเขาแถมมา
เคยผ่านผลงานอะไรมาบ้าง
ทำพานดอกไม้สดและพานดอกไม้ธูปเทียนในวันครู ร้อยมาลัยวันแม่ ทำกระทงใบตองสดวันลอยกระทง ฉากละครวิทย์ที่ประธานกำกับ
ละครวิทย์เรื่องนั้นอะนะ และคิดยังไงมาเป็นรองประธาน
มันเป็นตำแหน่งที่มีเกียรติและต้องมีความเสียสละต่อส่วนรวมอย่างใหญ่หลวง ได้ทำงานกับคนที่เรารักและพรรคที่เราชอบ โดยเฉพาะกับประธานเป็นคนน่ารัก friendly นิสัยดีมาก
พูดเองหรือเปล่า
ๆ มาจากใจ ประธานบังคับพูด
เป็นประชาสัมพันธ์ใช่ไหมเรา
Yes, ma'am. はい、そうです。맞습니다。ใช่ค่ะ
ชื่ออะไรอ่ะ
เอแคร์พัทรภากำชัยค่ะ
ประชาสัมพันธ์นี่พูดภาษาอะไรได้บ้าง
ก็ไม่เยอะมากแต่ว่าก็ประมาณ5ค่ะ
อะไรบ้าง
Thai, English, Japanese, Chinese and Korean.
เคยผ่านงานอะไรมาบ้าง
งานก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก มีเป็น รองหัวหน้าห้องป.2 ป.6 อสรป.6 รองหัวหน้าห้องม.2 เหรัญญิกห้องม.4 รองประธานสีส้มม.4 เหรัญญิกห้องม.5 ประธานสีส้มม.4 ค่ะ
คิดว่าตัวเองเหมาะกับตำแหน่งนี้ไหม
อืม ไม่ต้องตอบอะไรมาก บอกได้คำเดียวว่า เอแคร์รู้โลกรู้
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
เพราะฉันเพิ่งบอกรักไป และเขา ก็รับฟังทุกอย่างทุกถ้อยคำเหมือนความฝันแต่ฉันเองก็ไม่อาจแน่ใจพรุ่งนี้เรื่องของเราจะสุข หรือแสนเศร้าจึงวอนขอดาวให้ช่วยบอก
ไปไหนอะ ลงตำแหน่งอะไรน่ะ
อ๋อ ตำแหน่งน่ะเหรอ <laughs> เลขานุการนะพี่ชาย
อะไรนะขออีกที
อีกทีเหรอ อะไรนะ พี่ไม่เคยฟังฉันเลยนะ
พอ ตกลงชื่ออะไร
ชื่อฉันเหรอก็ <laughs> ชื่อพลอยจ้ะถาปณีสุพิยสารน่ะ
เธอบอกว่าเธอเป็นเมาคลี
ฉันไม่ได้บอกว่าฉันเป็นเมาคลี ฉันบอกว่าฉันน่ะชื่อถาปณี
ทำไมเธอไม่บอกก่อนว่าเธอจะไปตุรกี
ตุรกีเหรอ ฉันไม่ได้บอกว่าฉันจะไปตุรกีนะ ฉันบอกว่าฉันน่ะชื่อถาปณี
อ๋อ บ้านเธอใกล้บิ๊กซี
ฉันไม่ได้บอกว่าบ้านฉันใกล้บิ๊กซี ฉันบอกว่าฉันเป็นเมาคลีบ้านอยู่ตุรกีเนี่ย
เลขานุการที่ทำงานอะไรบ้าง
อ๋อ ก็ช่วยดูแลงานเอกสารทั้งหมด แล้วก็ช่วยคิดวิธีการแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่ไม่รู้ว่าประธานเนี่ยจะก่อขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้เนี่ย มีสปิริตในการทำงาน รักหน้าที่ชอบดูซีรีส์เนี่ยจะเกาหลีญี่ปุ่นฝรั่งหรือว่าจะดูละครหลังข่าวฉันก็ชอบนะ
อันหลังนั่นเป็นหัวข้อ present ตัวเองหรือเปล่า
<laughs> โทษทีพี่ชาย ฉันพูดเกินไปเนี่ย
ผ่านงานอะไรมาบ้างอะ
จัน เอาเอกสารฉันมาสิ งานน่ะเหรอก็ ประกวดวาดรูประบายสีตอนป.1นะพี่ชาย โตขึ้นมาหน่อยนะ ก็ <laughs> เป็นวิทยากรห้องเรียนสีเขียวตอนป.5 ได้รางวัลด้วยนะ ระดับประเทศเลยล่ะ พอขึ้นมามัธยมใช่ไหมล่ะ ฉันก็ ไปประกวด SF Junior Award Contest เนี่ย แล้วก็ประกวด KPN Competition ตอนอยู่ม.2 พอขึ้นมาม.3 ฉันก็เป็นสารวัตรนักเรียนเนี่ย พอขึ้นมาม.ปลายใช่ไหม ฉันก็นิดหน่อยเอง แค่ประกวดทำนองเสนาะได้รางวัลรองชนะเลิศ แล้วก็ประกวด สุนทรพจน์ ได้ชนะเลิศที่หนึ่งเลยแหละ อันนี้เนี่ย นอกจากนั้นนะฉันก็ยังประกวดร้องเพลงภาษาฝรั่งเศสตอนม.5 ได้ที่หนึ่งด้วยแหละ
มีให้ก็ไม่บอก
ชื่ออะไรอะ
มิ้งสวิตาเพกานันท์
ลงตำแหน่งอะไรอะ
ปฏิคม
ปฏิคมคืออะไรอธิบายหน่อย
ก็ปฏิคม ไอ้นั่นป้าที่เป็นนักร้องอ่ะที่เป็นพิธีกรสามหนุ่มสามมุมป่ะที่ชื่อมอส
นั่นมันปฏิภาณ
ปฏิคมคือยารักษาโรคร้ายแรง
นั่นมันปฏิชีวนะ
ปฏิคมคือการนำสารตั้งต้นมาผสมกันได้สารใหม่
นั่นมันปฏิกิริยา
ปฏิคมคือการต้อนรับแขกการเป็นตัวกลางในการประสานงานให้กับฝ่ายต่างๆและประธานนักเรียน
นั่นมันปฏิคม
ถูกแล้ว
อ๋อเราพูดได้หลายภาษาอย่างประชาสัมพันธ์ไหม
ก็ German Spanish French Tagalog Indian Arab Brunei Swiss Japanese Korean Chinese พูดไม่ได้ค่ะพูดได้แต่ English and Thai
แล้วเคยผ่านงานอะไรมาบ้าง
อ๋อ ทุนรางวัลท่านผู้หญิงยศวดีอัมพรไพศาลทุนคะแนนยอดเยี่ยมระดับมัธยมศึกษาตอนต้นเข้าร่วมการประกวดสุนทรพจน์ในหัวข้อสุนทรภู่เชิดชูศักดิ์ศรีสตรีไทยค่ะ
แล้วชนะไหมอ่ะ
ไม่อ่ะ
ได้ที่เท่าไหร่
ได้ที่สอง
แพ้ใคร
แพ้จามาเทวีคนก่อนหน้า
นินทาอะไรกันนะพี่ชาย
อ๋อแล้วก็ เคย เดินแบบละครวิทย์อะจำได้ปะไอ
นางแบบนี้ไม่ได้เป็นทุกคนหรอกเหรอ
อืม
อารมณ์ดีเพราะมีความสุข มองอะไรอ่ะ
ลงตำแหน่งอะไรอ่ะ
เหรัญญิกจ้า
ชื่ออะไรอ่ะ
เนทจริยาพรแว่นประเสริฐ
เคยผ่านผลงานอะไรมาบ้างอ่ะ
เราเคยพากย์เสียงละครวีทพากย์เป็นนางเอกเลยนะแล้วก็รองชนะเลิศแข่งทำนองเสนาะ2 ปีซ้อน ที่สำคัญ complete คุมองตั้งแต่ม.3
เป็นเหรัญญิกอะเกรดเลขเท่าไหร่
4.00 จ้า
present ตัวเองหน่อยได้ไหมอะ
The Voice ตัวจริงเสียงจริง
ชนะ The Voice เหรอ
เปล่าชมเชย
ชื่อพรรคอะไรนะ
พักพิง
มันแปลว่าอะไร
พักที่พึ่งพิงได้ไง
มาจากคำว่า เพ่งที่แปลว่าเสียงดังเนี่ย
มาจากคำว่าปิ๊งอะปิ๊งแบบปิ๊งอะปิ๊งปิ๊งปิ๊งไอเดีย
มาจากคำว่า pace improve and go
แปลว่าก้าวไปข้างหน้าพัฒนาและลุย
เขาพูดไปหมดแล้วอะ
จุดขายของพรรคคืออะไร
หน้าตา
เกรดเฉลี่ย
เรามีสไตล์เนี่ย
โปรโมชั่น นโยบาย
ประธาน
จุดบอดของพรรคอะ
ไม่มี
มีด้วยเหรอ
ประธาน
สุดท้ายอยากฝากอะไรถึงทุกคน
ลดใช้ถุงพลาสติกนะคะ ลดโลกร้อนด้วยค่ะ
ถึงแม้เราจะไม่ติดตา แต่อยากให้พรรคของเราติดใจนะคะ
The Voice
กลับบ้านได้ยัง
เบอร์1นะ